สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวมดอีกแล้วค่ะ ในช่องยูทูบ Modtanoy Channel ค่ะ มื้อนี้ก็เข้าป่ายูคาคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดยูคาเนาะ ก็ไปเบิ่งสาวมดกันว่าสาวมดสิได้หรือบ่จ้า ไปหาเห็ดยูคานำสาวมดจ้า เห็ดยูคาจ้า มาเก็บเห็ดยูคาคือเก่าจ้า นี่จ้า ขาสวยๆ จ้า นี่จ้า สวยๆ นี่จ้า นี่ก็แม่น ออกห่างๆ จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยออกมื้อนี้ นี่จ้า ถือกล้องเองถ่ายเองจ้า ขาใหญ่ๆ จ้า นี่จ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้า คนหลายคือเก่าพี่น้อง ฝนบ่ตกก็ได้ นี่จ้ะ สวยๆ โอ้ สามดอกเลยจ้ะ สวยจ้ะ เบิ่งอีกจ้า สวย เบิ่ง ดอกสวยจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งคน
นี่เคียอีหยัง บ่มีหยัง
คนหลายขนาด โอ้ย งามๆ นี่จ้ะ สวยๆ แล้วให้เบิ่งอีกจ้ะ เก็บให้เบิ่งอีก ถือกล้องเอง ถ่ายเอง นี่จ้ะ ก็เลยบ่เห็นสาวมดนะ ก็เลยเห็นแต่มือจ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกสวยๆ อยู่ดอกเดียว ดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ แม่กับลูก จุ่มนี่ ถ้าสมมุติว่าสาวมดเห็นแม่นอยู่บ่วะ บ่แม่น มีสองดอก นี่ก็สองดอก ได้หยังมาทางพี้จ้า เอาดอกน้อยมันจ้า สามดอกที่นี่ จ้า นี่มื้อนี้ก็สองดอก อุ้ย สามดอก นี่นี่จ้า สวยๆ นี่อีกจ้า นี่จ้ะ นี่จ้า อยู่จุ่มนี่สองดอก เดี๋ยวนี่คืออีกจ้า ดอกหนึ่ง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง นี่จ้า ดอกใหญ่ๆ จ้า <laughs> คนจ้ะพี่น้องเบิ่ง สาวมดให้เบิ่งจ้ะ ทางพุ้นสองคน แล้วก็ทางพุ้นอีกจ้ะ พี่น้องเบิ่ง ทางพุ้นก็เต็มจ้ะ สีม่วงสวยๆ จ้ะ คนคือข้ามไปได้ คนหลายๆ คนคือย่างผ่าน เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ คันเดาบ่ผิดเห็นแวบๆ อยู่ทางนี้ แม่น โอ้ แม่นอยู่ จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง สาวมดว่าแม่นเห็ดจ้ะ เบิ่ง นี่จ้า เห็ดยูคา หรือว่าเห็ดผึ้งขมหั่นแหละเนาะ นี่ก็สองดอก แล้วก็ดอกน้อยดอกหนึ่งจ้า โอ้ย เห็ดดอกมันหลุด นี่จ้า
เบิ่งตะกร้ามันอยู่ดิวะ
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
เมื่อแม่ สวยๆ เมื่อแม่แม่อยู่ หาไก่ต้มเด้อ
นี่
อันดอกมันจังซี่ล่ะ อันอีหล่าเดียว มันเป็นจังซี่หันงามๆ เลยทางนี้ จ้ะ ที่คำแนวคนบ่ได้หาจังซี่เนาะ ตัวอย่าเอาเด้อ เอาตัวอย่าเสียมันเด้อ ดึงเอาเลย
เออ นี่จ้ะ สวยๆ เดี๋ยวสาวมดให้เบิ่ง
สิบ่ใหญ่ มันก็เสียคือเก่า
สวยๆ นี่จ้ะ สองจุ่มสวยๆ จ้ะ นี่จ้ะ ใหญ่ขนาด นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ มีดอกเดียวจ้ะ กันเรื่อยๆ เด้อจ้า นี่จ้า สวยๆ แล้วก็มาต่อกันจ้า นี่จ้า ดอกกำลังสวยพี่น้อง นี่จ้า นี่ก็ดอกหนึ่ง หากอยากบานแล้วจ้ะดอกนี้ มื้อนี้จ้า ดอกสวยๆ เบิ่งจ้า เห็ดยูคาจ้า แนมเห็นกันอยู่บ่เนาะ เบิ่งจ้า ดอกใหญ่ๆ สวยๆ นี่จ้า สาวมดว่าสาวมดเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่แถวนี้จ้ะ อยู่แถวนี้นะ นี่ ป๊าด คนย่างผ่าน นี่จ้า เดี๋ยวตามมาทางนี้จ้ะ นี่จ้ะ คนก็ยังหลายคือเก่าจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้เคลียร์จนเป๋นพี่น้องเอ้ย เป๋นคักอีหลี โอ้ย งามๆ นี่จ้า สวยๆ แล้วให้เบิ่งนี่จ้า นี่ก็ดอกหนึ่งจ้า สาวมดให้เบิ่งขาเห็ด ปานเห็ดปวกตาบ ขาใหญ่กะดอ นี่จ้า ดอกหนึ่ง อยู่ห่างๆ จ้ะช่วงนี้ครับ ดอกงามที่อ่อน กำลังม่วงอ่อนๆ ม่วงงามๆ จ้ะพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง มื้อนี้สาวมดก็สิขอจากเมือเด้อจ้า ด้วยการพามาหาเก็บเห็ดยูคาจ้า มาเบิ่งเห็ดสาวมดจ้า งามกะด้อกะเดือจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้า มีแต่ดอกสวยๆ จ้า จั่งใดก็อย่าเพิ่งลืมสาวมดเด้อจ้า กดเป็นกำลังใจให้สาวมดคือเก่าแน่ มื้อนี้สาวมดก็ขอจากกันแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ